ทุกข์ยากฮ้ายเขินขาดแลงงาย ญ้อนว่าโตของเรานั่งงอมืองอเท้า งานการสร้างบ่เคยทำสักอย่าง คอยแต่โชคส่งให้ลังสิได้มั่งมีพี่น้องเอ๋ย
เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งแม่นแห้งแม่นแล้งแท้น้อ เฮ็ดจั่งใดอำเภอศรีรัตน์ศรีสะเกษบ้านเราสิมีอยู่มีกินน้อ โควิดก็มา งานก็บ่มี สิไปไสก็บ่ได้
อ่ะมานั่งหยังล่ะอยู่นี่
โอ้ย กุ้มอกกุ้มใจละหัวหน้า
แต่ก่อนเฮ็ดหยังมา
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่แหล้ว เฮ็ดคือเก่าอยู่จั่งซี้ ทีนี้ตัดไม้ตัดไหลลงนี่ก็จักสิเฮ็ดหยังต่อ
ตอนนี้เขารับสมัครโคกหนองนาโมเดลเด้
ค่ะ
แค่ว่าเขามาร่วมแล้วก็เข้าไปอบรม
ค่ะ
แล้วก็มีใจเต็มร้อยนะครับที่สิไปเรียนรู้ในตรงนี้เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาพื้นดินของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยที่บ่ต้องเดินทางไปทางอื่น
ค่ะ
นะครับตอนนี้ให้แต่ไอ้โควิดมันเยอะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ไปเฮ็ดก่อนเนาะ
ค่ะ
หลังจากได้ศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสื่อในช่องทางต่างๆ และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
อ้าว สวัสดีค่ะหัวหน้าไปจั่งใดมาจั่งใดน้อค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ็ดหยังน่ะนี่
ปลูกกล้วย ปลูกอันนี้ผักสวนครัวค่ะ
อ๋อแสดงว่า เฮ็ดไปแน่แหละเนาะตามที่ได้คุยกันเบื้องต้น
เฮ็ดไปแหน่แล้วค่ะ ค่ะ
พอดีผมมามื้อนี้มาหาพี่พอดีว่าพาน้องเพิ่นมานำนี่ไปนั่งนั่งอยู่หั่น
ค่ะ
พอดีเพิ่นอยากหาพื้นที่
ค่ะ
นะ
ได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ มาปรับใช้ ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียว ปลูกพืชให้มีในพื้นที่ ให้มีทุกอย่างค่ะ ประมาณ 50 ชนิดในพื้นที่ของเรา ปลูกฝรั่ง ปลูกกล้วย ปลูกเพกา ปลูกมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน ปลูกถั่วพู เป็นพืชบำรุงดินแล้วก็ได้กิน ฝักด้วย แล้วก็มีปลูกมะละกอ ปลูกกล้วยนี่มีหลายพันธุ์เลยค่ะ มีมะม่วง มีฝรั่ง มีมะขาม แล้วก็ไม้ป่า ไม้ป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ให้มีพอกิน พออยู่ พอใช้ พอร่มเย็น แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ซื้อผักจากข้างนอกมากินเลยค่ะ เพราะว่าปลูกพืชแบบอินทรีย์ไร้สารพิษ มันเหลือกินแล้ว เราก็แจกเพื่อนบ้าน แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ขายแล้วค่ะ <laughs> เริ่มมีรายได้เข้ามา มีทุกอย่างในสวน เราก็กินในสวนของเราค่ะ มีความมั่นคงทางอาหารแรง แล้วก็อยู่ได้อีกหลายเดือนเลยค่ะ โดยที่บ่ต้องไปพึ่งพาข้างนอกก็ได้
ไผว่าศรีสะเกษแล้งให้ยกแขนเข้ามาเบิ่ง โคกหนองนาตั้งอยู่เลิศมันสิแล้งได้ มาเบิ่งมาเบิ่ง